สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดบ้านดู่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับคุณผู้ชม อยู่ที่ร้านขายไข่เจ๊สำราญนะครับ
มันงาก็แง่
ถ้าคุณผู้ชมมามาตลาดบ้านดู่ก็อยากซื้อไข่ก็มามามาที่ร้านนี้นะ
เจ็ดสิบบาท
อยู่ เจ๊สำราญนะ เจ๊สำราญร้านขายไข่นะครับ
เข้ากันบ้านเราจ้ะ
มอไซค์
ดีใจ
บาทจ้าแปดสิบบาท
เงินเงินทอง
แล้วแล้วแบบนี้ พร้อมเลย
บุกมันเคาะ
เท่าไหร่
พันเดียว
ไข่บุบ ไข่บุบนะครับ
ร้อยหกสิบสี่ร้อยสาว
แล้วแกก็แกะ
อันเก่ายังเหลืออยู่เลย
ขายยังไง
ถุงละสามบาท
ถุงละซาว
ไข่มันบุกเขาต้องมาขอแบบ
อ๋อไข่ไข่มันบุบแล้วก็มาทอดอย่างนี้กับอ่ามาถึงนะ
ใช่ เราจะได้ขาย
หกลูกหกลูกยี่สิบบาทด้วยนี่โอ้ถูก
สามหน่วยสามสามหน่วยสามหน่วยสิบบาท
โอ้ถูกถูกมากนะคุณผู้ชม
หกหน่วยสาม
โอ้ไข่ไข่ไข่บุบแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยนี่แบบนี้บอก
แม่แม่ไข่มันบุกมันล้าว
อ๋อ อ๋อ นี่นะ ไข่ถาดจักบาทไข่ไข่พวกนี่นี่
เบอร์สาม
เบอร์สามจักบาท
ร้อยยี่สิบ
เบอร์สามร้อยยี่สิบบาท
เบอร์สองร้อยยี่สิบ
เบอร์สองร้อยยี่สิบห้าแล้ว
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้า
แล้วแต่
มีไข่ข้าวด้วยไหมมีมีไหมไม่มีตัวนี้
สั่งได้
ไข่ไข่ข้าวที่ที่นี่ไม่มีแต่สั่งได้นะคุณผู้ชม
ไข่ข้าวไข่ลูก
ไข่ข้าวไข่ลูก โอ้นี่มีมีหมดครบเลยนะครับคุณผู้ชม มีปลาหมึก ปลาทูเค็มหอมมีครบทุกอย่าง ถ้าคุณผู้ชมมาตลาดบ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดอุบลก็เชิญนะครับคุณถ้าจะซื้อไข่นะ ร้านพี่ป้อมเนาะ เป็นร้านพี่ชายผมเองนะคุณผู้ชมถ้ามาที่นี่ก็ มาได้เลยนะของราคาไม่แพงไข่สดใหม่ ร้านนี้จะเป็นนี่นะเจ้าของเดียวกันกับพี่ป้อมนะครับแฟนแก ร้านขายของชำนะครับ โอ้ มีมีของขายครบทุกอย่างเลยดิ ขายจะได้นอแม่ปรากฏนอ
ปรากฏบ่คะโลละร้อยแปดสิบจ้า
กิโลละร้อยแปดสิบโอ้เหลืองงูหุยงามเถอะ
วัดมูล
ปรากฏมูลนะครับตลาดใหม่บ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โอ้เป็นตะต้มแซ่บเถอะเนาะ
แซ่บจ้า
กิโลร้อยแปดสิบบาทเนาะ
แม่
มีผักกระ
จะขายร้อยแปดสิบจ้า
ผักกระแยงก็มี ต้มใส่ผักกระแยงด้วยนี่ โอ้ยสินผักดอกกระเจียวครับผักผักผักกระแยงดอกจักกำจักบาทผักกระแยง
ห้าบาทจ้า
โอ้ห้าบาทเอาที่เราผักกระเจียวไป บ่อยากลวกบ่
ผักกระเจียวสิบบาทจ้า
เออลวกผักกระเจียวบ่อืมอ๋อเมียว่ากินเราว่าซั่น ขอบคุณครับ ตลาดใหม่บ้านดูนะครับคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
ครับ
หกสิบบาท
ไข่ถุงจักบาท
หกสิบค่ะ
หกสิบบาทไข่เป็ด
ไข่เป็ด
ครับผมอืม
แดงงาม ไข่เป็ดบ้านเฮา
ครับผม
โอ้นี่หกสิบบาท
ไข่เป็ดเนาะ
อ่า ก็ขายอยู่ไหนคุณห้าสิบหน่วยหกสิบ
บ่โอ้ยบ่ทันได้เอาดอกเด้อแม่เด้อผมซื้อไข่เดี๋ยวมาบ่หันนี่
มันโหลหนึ่งนี่หกสิบ
ผมผมซื้อไข่ขาวมาบ่หันนี่มันยังนี่อยู่
มันก็จ้ามาเอา
ขอบคุณครับผม นี่อาหารแบบพื้นบ้านนะครับคุณคุณผู้ชม ตลาดนี้มีอาหารพื้นบ้านแบบ ชาวบ้านชาวบ้านเลยนะกุ้งมีกระปู
สามถุงข้าวจ้า เป็นหน่วยยังจ้า อันเม็ดบัวแกต้มจ้า
โอ้เม็ดบัวบ่เออเนาะบ่ได้โอ้ก็สิแม่นอืม ปลาส้มถุงจักบาทเนาะเนาะ
ถุงละสาวค่ะ
ถุงละสาวถุงบักใหญ่หลายตัวเด้อ
สาว
ครับผม อืม หน่อไม้ถุงจักบาทเนาะท่านแม่นี่
ไม่เศร้าบาท
สามบาทบ่อืมต้มเรียบร้อยตัวนึง
ต้มแล้วก็มีแกงก็มีต้มก็มีค่ะ
ดีเนาะ แบบแกงแบบต้ม
ค่ะตัวนี้แกงตัวนี้ต้มค่ะเป็นผักกาดน้อยนั่น
อันนั้น Larb Pla Tong บ่ครับ
Larb Pla Tong ค่ะเก้าบาท
โอ้เป็นตาแซ่บเลยว่ะ ลาบปลาตอง
ต้มผักกาดข้าวเหนียวหลำกับห่อละสิบ
โอ้ โอ้ Larb Pla Tong เป็นตาแซ่บบ่ได้กินโดนนะเว้ย
เอาที่ราคา Larb Pla Tong ใหม่ๆนั่น
ถุงถุงละซาเอาถุงนึงนะบ่ได้กินโดนเหรอ
เก้าบาท นี่สามตัว
Larb Pla Tong ยี่สิบบาท แล้วก็ แกงหน่อไม้นี่ถุงจักบาทเนาะครับ
เก้าบาทค่ะ
สามบาทเอาเอาเอาตลาดปลาตองแล้ว
เอาตะแกรงปลาตองมันน้ำใหม่เขาต้มอยู่บ้าน
เออหน่อไม้มีอยู่ ขันตำ
มันบ่หูเอาขาใดเนี่ยสันนะ
แล้ว บ่บ่อ๋อถามเบิ่งก่อนนะครับ โอ้โอ้แล้วแต่
เรียกแต่คนซื้อ
แล้วครับผม ครับผม แต่แสบเนาะเออขาใหญ่ขาหน่อยเนาะ อืม
ขาหน่อยกับขาบ่มีเนื้อ
อืมแม่นอยู่
ขาจอกน่ะ
ครับอืม
ยาวอยู่ว่า
ย่างย่างก่อนครับไว้ก่อน ครับ ดูไก่ย่างร้านนี้น่ากินจังเลย
ปลาตัวละสิบห้าก็เอาค่ะขายตัวละเศร้า เหลือสองตัวสามสิบ ขอบคุณค่ะ
บ่ต้องไปขา
อ้าว เบิดพอดีเนาะคุณค่ะ ก้นเห็ดก้นเห็ดเจียวเห็ด
มะละกอถุงละสี่สิบบาท ถุงสี่สิบไม่ถุงหกสิบบาท ตลาดใหม่บ้านดู่เป็นตลาดที่คึกคักนะครับคุณผู้ชม เป็นตลาดในจังหวัดอุบลนี่เท่าที่ผมไปเดินมามีตลาดใหม่บ้านดู่แล้วก็ตลาดวารินชำราบนะครับตลาดสดวารินวารินชำราบนะ เป็นตลาดที่คึกคักแบบ อาหารพื้นบ้านเลยนะ
ไม่มีแล้วนะเปิดค้าหมดมาน่าจะได้ปัก
ทุก โอ้ถุงละสาม อยากว่าทิน ก็อยากไปเมียเมียกินก็กินมือกินมือว่านเนี่ยอยู่
ห้าบาทพอ
ถุง
อ๋อถุงได้ไหม
ห้าบาทสามถุงห้าสิบ
เอาว่าสามถุง
สามถุงห้าสิบกับพ่อสื่อเนาะ
ซื้อตัวจ้ะหนูเรียนโลกลัวโลกลัว
บ่ อันนี้บักบักบักหอยเสลีได้เนาะแม่นบ่
หอยเชอรี่หอยเชอรี่หน้าห้อง
อ่าครับครับแม่นอยู่
แซ่บเด้มัน
แซ่บดี
มันไม่เหนียว
มั่นถุงจักบาทบ้านนี่
มันเศร้าบาทค่ะ
เก้าบาทถุงบักใหญ่เลยตัวนี้
เศร้าบาทขาย
บ่โอ้
ห้าบาท นี่นี่กะเพราเอาโลด เออหาที่กันเอาเลย
กำบักใหญ่เลยห้าบาท
เอาการนั่นล่ะ เอาอย่างน้อค่ะ
บักพริกจานจักบาทเนาะแม่
สิบบาท
สิบบาทอืม
เอาห้าบาทเลย บักพริกงามๆตัว
ครับ
เอาจากกันค่ะ
ยังยังบ่ทันเอาครับบ่ทันเอาเดี๋ยวถามมาดู อาหารพื้นบ้านนะคุณผู้ชม นะ
ครับผม ใช้หอมเข้มครับ
อืม ปรากฏขายยังได้นอปรากฏดินอ
เนี่ยค่ะร้อยห้าสิบบาท
โอ้ ปรากฏร้อยห้าสิบบาทตัวใหญ่ปรากฏมูลเนาะ เดี๋ยวย่างไปก่อนครับ อืม หัวกบตัวนี่เนาะ
หัวกบหัวกบ
ขายจะได้เนาะแม่
ขีดละสิบห้าบาทจ้ะ
ขีดละยี่สิบห้าบาทกิโลละสองร้อยห้าสิบบาท ถามเบิ่งราคากันเด้อแม่เด้อ
เอาเอาที่ละคันสิโลดหาอยู่สองสี่ที่ละ
อ๋อครับผม
คันเอาโลหนึ่ง
อืมครับผมโอ้มันละ
มาว่าเอาโลดงามๆป้ากล้วยเพิ่นงามกล้วย
เดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ งามเนาะปลาเนี่ยเนาะ
คนละขวกกองละห้าสิบ คนละขวดขีดป้าหนึ่งขีดละสามบาท
อืม
เอาอยู่บ่ มันตัวใหญ่เลย เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวมันไปมันไปพอได้
อันนี้
อันนั้น
หมูยอเอาหมูยอ
อันนี้
โอ้แล้วมันบักแตง
เจ็ดขีด
มามาสิตื้มให้อีกนักเลงได้หรือขาย
สามสิบห้าบาทแม่ อันนี้ล่ะห้าบาทเอาเลย
พักกระอันนี้ก็ใช่ แถมไปเลย
ไข่มดขายจะได้เนาะครับเนาะ
อะไรมากมาย
ขายจานละร้อยจ้ะ
ไข่มดจานละร้อย
ในซองมันหลายอันต่อกันไม่ไม่ให้
ห้า ทอนสิบห้าบาท
อะไข่มดสวยๆค่ะสิบบาทสามบาทมีหมด
ซื้อปรากฏให้หน่อย
จักบาทโลจักบาทปรากฏ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
เอาไหม
ปรากฏมุ่นเลยเนาะ
แม่
จะเป็นต้มแซ่บเลย
เกียงขนม
สิทายลงใส่นอกบันนี่
เนาะ นี่ครับช่องนี้ครับนี่นี่นี่เขาไปเบิ้งเด้อเขาไปเบิ้งเด้อ นี่เห็นบ่ Thailand Market หนึ่งห้า
จะให้เบิ่งตอนไหน
ครับเขาไปเบิ้งได้ได้ YouTube ไง
แล้วซาดบ่
กดได้บ่
บันนี้เบิ้งบันนี้ก็ได้แช่บ่บันนี้
กะเบิ้งจากแช่ก็แช่จากได้ก็ได้แช่ก็ได้เห็นเห็นเจ้าของนั่งขายของอยู่โลดแล้ว Thailand Market หนึ่งห้าครับ
คือไอ้เศรษฐกิจมันแย่
เนาะ
มีลูกค้าเยอะๆขายแพงไหนก็บ่ดี
อืม แมนอยู่ซาบาทนี่แหล้วก็ยังกำลังซื้อง่ายขายคล่อง
ซื้อง่าย
แหมมันก็ได้อยู่ได้
พึ่ง
โอ้ตอนซ่อนเด็กจานจักบาทเนาะพ่อค้า
แป้งบ่
ครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทโอ้ไม่เปกเนาะ
คือสิได้กินหมดกัดพุ่น
ตลาด หากินยากอยู่เด้อ กินยากอยู่เด้อหากินยากอยู่เด้อ
สิบบาทครับ
ปลาเยอะนะคุณผู้ชมช่วงนี้หน้าฝน ปลาแล้วก็เห็ด ช่วงนี้หน้าฝนปลาเยอะ ครับจานจักบาทเนาะแม่เนี่ยเนาะ
จานละสามสิบจ้ะเป็นโลโลหกสิบจ้า
อืม
ขายถือละจ้าเพชรปลาแหลกเพชรตุ่ม
เอาไปเฮ็ดปลาแดกเนาะแบบนี้เนาะเออ
คั่วเรียบร้อยแล้ว
อืม คั่วให้เรียบร้อยตัวหาใส่ได้ราคาถูกแท้ เอาเพชรปลาแดก เออแม่นอยู่ อืม
ห้าบาทสิบบาทนี่นะคะ
โอ้จักบาทเลยครับแบบนี้ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบบาทเขาเอิดไปก่อนเนอะ ไปย้อนเนาะ ไปย้อน
หน้าโอนไป
ไทยแลนด์มาร์เก็ตหนึ่งห้า เข้าไปเบิ่งเด้อไทย
ซื้อของอะไรมา
เข้าไปเบิ่งเด้อครับเด้อ
ถุงเดียวยี่สิบบาท
ซับตีของนี้เด้อนิดนึงเด้อ
ถุงเดียวยี่สิบบาท
ไหนจักโต ในหกโต ในหกโตก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเด้อจ่าย
จังไหนขอซับจังไหนขอซับ
อันนี้เรียกเรียกหรือว่าอย่าง
จังสั่นละเนาะเอาไปมันออกมา
เรียกหรือว่าหาค่ะ
ตัวนี้เลี้ยงค่ะแต่ผมยังไม่ได้เลี้ยงค่ะ
เออ เดี๋ยวก็จ่ายมาให้ย่างมาเอาแป๊บนึง ร้อยเศร้าเนาะ
แม่นค่ะ
กบหน้าเป็นบ่เนี่ยอ่ะโอ้กิโลจักบาทก็
ขายสองร้อยค่ะละร้อย
โอ้ กบ
เดี๋ยวเอ่ย
กบหน้าเนาะ
หกตัว
ได้เห็นให้
ใจโลดนะเลยไปไง
กบหน้าแท้จ้า
เอาถุงเดียวยี่สิบบาท
เฮ็ดเฮ็ดจานจักบาทเนาะผักพี่
จานละสี่สิบกับสามบาทจ้า
สี่สี่สิบกับสามบาท
จ้า
กินนู่นก็มีตัวนึง
คนอยู่ตอบไม่ได้คนคนตอบได้ไม่อยู่ ว่ามากินเขา ว่านว่ามากเขา
เรากินเขาอยู่ได้ค่ะ สิบบาทค่ะ จังหน่อยกลับมาเรื่อยวันไปเรื่อยเนี่ยเนาะเห็นแต่คน
ถุงจักบาทเนาะเนี่ยเนาะ
เอาห้าบาทเด้อค่ะห้าบาทสิบบาทก็มีเด้อค่ะห้าบาทสิบบาท
จักบาทครับ
ยี่สิบบาท
เอาเอาถุงหนึ่งถุงหนึ่ง
ห้าบาทสิบบาทเด้อค่ะ
ถุงละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ยาบัว
เอาสิบบาทเด้อค่ะสิบบาท
ม่วงแก้ว
สิบบาทบอกกับเขาเนาะ
สิบบาทค่ะสิบบาท
อืม
สิบบาท
ถุงละสิบ
ห้า
อืม
เอาจะเป็นเมืองเลยป่ะ
ห้าบาท กับข้าว
สิบบาทห้าบาท
กับข้าวถุงละสิบบาท
สิบบาทนะคะ
ครับ
ปลาเหลืออยู่ค่ะ
เอาบ่มา <laughs> มามามาพอดีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่เบิ่งหลายคน
ครับผม
ปลาใหญ่
ตลาด ตลาดบ้านดูเนาะครับเนาะ ตลาดตลาดใหม่บ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอาหารพื้นบ้าน ครับตลาดนี้เป็นตลาดที่คึกคักมากนะคุณผู้ชม เออเออคึกคักมากตลาด ตลาดในจังหวัดอุบลผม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 เป็นที่นี่ล่ะกับตลาดวลินคึกคัก เออ ตลาดตลาดใหม่บ้านดูกับจังหวัดกับตลาด วารินชำราบนี่คึกคักมากนะครับ อืมคนหลายคนหลายตลาดเนี่ย
จ้า จ้ามันเหลือสองแม่ หลายตัวเลยแม่อยู่ตัวหลายตัวเลยจ้าแม่เจ้าตัวนึงนู่นหยัดหยัดสองตัว ตะกี้นะแม่ไผ่พวกไผ่กับเป้ามาตัวแม่แม่มากัน
มันเครื่องมันเครื่อง
จักบาทเลยนะ
โอ้คือเครื่องเลย แปดสิบ ตัวใหญ่เนาะ ตับอยู่ ไปหนึ่งเป็นตัวนะ บังคางบ่ แม่อ้าวปลากระมันใหญ่ตัวละสิบห้าโล
โอ้ปลาตัวใหญ่ครับเนื้อหลายเขาได้ปลา
มันเป็นปลาเมื่อวานแต่ว่ามัน
โอ้ กินนู่นขายถุงยกบาทเนาะกินนู่นเนาะ
ถุงละห้าสิบ
ถุงละร้อยห้าสิบ
ร้อย
โอ้ย ถุงละร้อยก็ถุงละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทถุงหน่อยห้าสิบถุงใหญ่ร้อยหนึ่ง
ปรากฏกิโลจักบาทปรากฏ
ปรากฏโลร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบบาท
จะไปหนึ่ง
เป็นตะหนึ่งเป็นตะแสบตัวละเนาะ
ไปก็เอาไปละสี่สิบบาท มัดละสี่สิบจ้ะ
โอ้มีหอดหวายผมตัวนี้
ยอดปลากระถินมัดละห้าบาท
แกงหวายผมอำลำดีเลยเด้อ ตะแสบเลยเนาะ นี่ครับ
โอ้ยมันก็สิเบิดนี่ล่ะ ไม่ใช่เบิ่ง เหมือนเมาเหมือนเบิดจ้ะ บ่เหมือนตะคน
เมียนเมาดิ
เบิดจ้ะโลสองขีดค่ะโลสองขีดนี่อร่อยสี่สิบ พวงละร้อยจ้า
บักหอยขายจังได๋เนาะท่าแม่นี่เนาะ
หอยบ่คะบ่หอยนี่บ่โลละเช้าจ้าสามโลห้าสิบก็ขาย
โอ้โลละเศร้าสามโลห้าสิบก็ขาย
มันคือเป็นโอ้บักหอยอะไรเพิ่นยัง
บักหอยบักหอยเชอรี่มันบ่
แม่น
เชอรี่
ตำหุ่งนี่ล่ะ
อืมเป็นตะลวกกินต้มลวก ไป
สองร้อยสี่สิบก็สี่สิบสองร้อยแปดสิบจ้า